สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็น EP ใหม่นะครับที่มีชื่อว่าใส่สูทพาชิมครับผม เมนูเด่นๆเขาเนี่ยคือข้าวมันไก่ ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้ผมเคยมากินแล้ว แล้วผมชอบมาก ผมเรียกว่าข้าวมันไก่ special แล้วกัน มันอร่อยแล้วหน้ามันเครียดวะ อร่อยจริงๆทุกคน EP นี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะครับใส่สูทแล้วก็พาไปชิมอาหารที่ผมคิดว่าอร่อย แล้วก็อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนะครับสาเหตุที่ตั้งชื่อว่าใส่สูทพาชิมเนี่ยคือเรามีสูตรเยอะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานแต่งเท่าไหร่เราก็เลยหาโอกาสในการใส่สูทนะครับถ้างั้นพากันไปดูเลยครับว่าวันนี้เป็นร้านอะไรจะต้องบอกว่า special มากๆครับถ้าพร้อมแล้วใส่สูทพาชิม EP 1ครับผม โอเคครับทุกคนนี่ถึงหน้าร้านแล้วนะร้านที่เรามาชื่อร้านว่าหุงนะทุกคน ร้านหุงเนี่ยเขาขายข้าวมันไก่ทุกคนแต่ว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นข้าวมันไก่แบบ special ก็คือเขาเอาข้าวมันไก่เนี่ยมายกระดับทุกคนในทุกๆ element ของข้าวมันไก่ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นไก่เป็นน้ำจิ้มอย่างเงี้ยเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดแล้วเอามาทำเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานก็คือเจ้าของร้านเขาคือเชฟบัดดี้ที่เราเคยไปกินวันครบรอบกับบิวนี่แหละจริงๆเขามีทำมาอีกร้านหนึ่งก่อนหน้านึงก็คือ Easy Buddy ทุกคนร้านข้างๆ อันนี้ก็จะเป็นข้าวคลุกกะเพราแบบที่เป็น modern ขึ้นมาเหมือนกันใส่ใจพัฒนายกระดับข้าวคลุกกะเพราเหมือนกันแต่ว่าร้านเนี่ย เขาทำเป็นข้าวมันไก่ข้าวมันไก่เขาจะดีเขาจะเด็ดเขาจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ใส่สูทพาชิมครับไปชิมกัน โอเคทุกคนอยู่ในร้านแล้วนะร้านก็จะมีประมาณ 6-7 โต๊ะนะครับ เราก็มากินตอนนี้ดูเมนูอยู่นะครับ เมนูเด่นๆเขาเนี่ยคือข้าวมันไก่ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองสั่งมาทั้ง2แบบนะเขามีทั้งไก่ต้มไก่ทอดมีพวกกินเล่นด้วยเดี๋ยวเราสั่งสลัดสั่งเป็นเกี๊ยวมาลองดูนะครับเขามีเกี๊ยวเป็นเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งเงี้ยแล้วเขาบอกว่าราดเป็นเหมือนเป็นน้ำมันพริกนะครับ chili oil มีบะหมี่ไก่มีบะหมี่คอหมู แล้วเขาก็มีข้าวหมกทุกคนที่น่ากินเลยเนี่ย ข้าวหมกก็น่ากินเดี๋ยวผมลองสั่งข้าวหมกมาให้ทุกคนดูด้วยว่าเป็นยังไงมีบะหมี่ผมสั่งข้าวมันไก่แล้วผมสั่งเป็นบะหมี่คอหมูแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวสั่งสลัดมาแซมๆเดี๋ยวลองดูว่า เป็นยังไง
A few minutes later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้อาหารที่เราสั่งทุกอย่างมาหมดแล้วนะทุกคนจะบอกว่า หิว <laughs> น่ากินมากทุกคนนี่ทุกคนจานแรกของเราคือข้าวมันไก่นะครับมีทั้งส่วนอกแล้วก็สะโพกนะทุกคนแล้วก็มีข้าวมันไก่ทอดด้วยก็จะมีทั้งอกมีทั้งสะโพกเหมือนกันเขาแยกมาให้นะครับอย่างละครึ่งแล้วก็มีข้าวหมกไก่ที่เป็นทั้งไก่ต้มแล้วก็ไก่ทอดผสมกันแล้วก็ข้าวเป็นข้าวหมกมีหอมเจียวโรยข้างบนนะครับส่วน สลัดเรามีสลัด2อันมีสลัดงานี่กับสลัดหนังไก่ทอด เกี๊ยวที่บอกว่าโรยน้ำมันพริก นี่น่ากินมากทุกคน น้ำมันแบบ ดูแบบรสชาติจัดจ้านนะ แล้วเขาก็มีโรยเป็นผักชีแล้วก็เป็นเหมือน กระเทียมเจียวกากหมูนะครับ อย่างแรกที่ทุกคนกินเวลาไปกินข้าวมันไก่กินอะไรผมกินน้ำซุป เวลาน้ำซุปมาเสิร์ฟแล้วเราก็จะซดน้ำซุปก่อนเพราะฉะนั้นผมขอทำเป็นธรรมเนียม จะบอกว่าน้ำซุปอร่อยจริงๆแบบฟักก็คือนุ่มคือเขาต้มแบบที่มันยังมีความกรอบของฟักแล้วมันก็ยังมีความนุ่มที่มันแบบ เกือบจะละลายแต่มันยังมีเปลือกกรอบๆอยู่อะทุกคนแบบ โอ้โห แค่น้ำซุปก็คือแบบ เอาไปเลยเอาคะแนนเอาใจไปเลย ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้ผมเคยมากินแล้วแล้วผมชอบมากผมรู้สึกว่ามันเป็นข้าวมันไก่ที่แบบผมเรียกว่าข้าวมันไก่ special แล้วกันมันมีความ special ในตัวมันเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเนื้อไก่เขาอะกรรมวิธีในการทำให้สุกของเขาอะเขาใช้ซูวีเนี่ยถ้าเกิดว่าใครดู MasterChef มันเป็นวิธีการทำที่ เอาไก่ไปทำให้สุกแบบสุญญากาศในการที่แบบเหมือนไปแช่น้ำในอุณหภูมิคงที่แล้วมันจะเหมือนกับว่าเขาบอกว่าการทำซูวีเนี่ยมันมี research อยู่ว่าเนื้อแต่ละเนื้อเนื้อไก่ต้องทำให้สุกในอุณหภูมิที่เท่าไหร่ เนื้อวัวต้องทำให้สุกในอุณหภูมิที่เท่าไหร่แล้วเขาเนี่ยใช้อุณหภูมิประมาณ62องศาในการทำไก่อันนี้มันจะทำให้เวลาไก่เนี่ย ไม่ถูกต้มในน้ำเดือดไม่ทำให้สุกในน้ำเดือดหรือไม่ให้นึ่งในน้ำเดือดเนี่ยมันจะทำให้มันเขาเรียกว่าไม่สุกเกินไปจนทำให้เนื้อมันแบบออกแข็งออกกระด้างหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่าเป็นยังไงตอนเสิร์ฟเขาบอกว่าเขาจะเสิร์ฟน้ำเกรวี่ราดด้วยนะทุกคนเดี๋ยวลองดูว่าเอาน้ำเกรวี่มาราดแล้วเป็นไงนะครับ โอ้โหน่ากินมาก เดี๋ยวเราราดไปทีละจานแล้วกันแล้วชิมทีละจานแล้วราดทีละจาน โอเคเดี๋ยวเราเริ่มชิมจาก เนื้ออก คือไก่อ่ะชิ้นใหญ่มากหนาหนาแบบหนาเซนนึงอ่ะ เดี๋ยวลองชิม หั่นแบ่งเป็น2คำอย่างเงี้ยต้องใส่น้ำจิ้มเขาด้วยน้ำจิ้มเขามี3แบบทุกคนเขาบอกว่ามีน้ำจิ้มซั่งไห่น้ำมันต้นหอมขิงกระเทียมและอันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ทอด อ่ะ ผมจะลองน้ำจิ้มซั่งไห่ก่อน อกไก่ดีมากเนื้อแบบหนานุ่มคือมันไม่มีความแบบกระด้างไม่มีความเหนียวไม่แบบเขาเหมือนเอา skill เอาความเป็น chef's table แบบมาพัฒนาในแต่ละจุดของแบบเนี้ยแล้วข้าวก็คือแบบหุงเป็นเม็ดแล้วหอมแล้วแบบความนิ่มของข้าวมันพอดีอะระดับความนิ่มของการหุงข้าวเขาแบบต้องบอกว่าหุงดีมากนะทุกคน ผมไปต่อแล้วนะคำที่สอง เราเอาน้ำเกรวี่ราดนิดนึง เราจะชิมน้ำจิ้มที่เป็นนี่ มีต้นหอมมีกระเทียมมีขิง นี่อันนี้จะเป็นสไตล์แบบผมว่าน่าจะเป็นสไตล์จีนๆนิดนึง เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นไง นี่คำที่สอง ต้องบอกว่าดีคนละแบบ อร่อยจริงทุกคน เดี๋ยวคำที่สามผมลองเอาน้ำจิ้มผสมกัน แต่ว่าคำนี้ผมจะลองสะโพกบ้าง เราบอกแล้วเราจะเอาผสม เพราะเราชอบ เนี่ย ราดไปผสม นี่ครับ คำนี้ ดีมาก อร่อยมาก โอเคทุกคนไก่ต้มเสร็จแล้วประทับใจมาก ถ้าให้ไม่รู้จะหักคะแนนตรงไหนเลยอ่ะให้10ให้10เลยอ่ะอาจจะแบบมีความ แบบว่าราคาสูงนิดหนึ่งประมาณ159 บาททุกคน เท่านั้นเลยที่รู้สึกว่า มันราคาสูงกว่าเจ้าอื่นแต่ว่าอร่อยแบบ ทุกคนต้องมาลองอ่ะคือพอผมกินผมไม่รู้สึกว่ามันแพงอ่ะพูดงี้ดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวลองไก่ทอด ผมจะไปเร็วๆแล้วนะเพราะว่ามันน่ากินมากหลายอย่าง เดี๋ยวลองไก่ทอด นะข้าว ชิมนะ น้ำจิ้มไก่ทอด ทุกคนนี่จิ้มไก่ทอด มันอร่อยแล้วหน้ามันเครียดวะ อร่อยจริงๆทุกคน ต้องบอกว่า กรอบนอกนุ่มในแล้วมันเป็นไก่ที่มันเป็นซูวีอะทุกคนคือนุ่มกว่าปกติที่เราเคยกินทั้งหมดเลยแต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่ามันมีความไทยมีความจีนมีความฝรั่งผสมอยู่เพราะว่าด้วยน้ำเกรวี่มันจะให้ความรู้สึกเป็นแบบ เหมือนมีความต่างชาตินิดนึงถ้าเกิดว่าใครอยากกินข้าวมันไก่ที่แบบเหมือนดั้งเดิมหรือว่าเป็นแบบที่เราเคยกินกันน้ำจิ้มไทยๆอ่ะ อันนี้อาจจะแบบ มีความเป็นฝรั่งกว่าแต่ มันเป็นข้าวมันไก่อีกแบบหนึ่งเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่เราไม่เคยกินแล้วมันก็เป็นแบบข้าวมันไก่ที่มันค่อนข้างพิเศษผมใช้คำว่า special เนี่ยถูกแล้วแหละเดี๋ยวต่อไปเราจะชิม ข้าวหมกแล้วกันมาโอ้ยไม่เอา พักแป๊บนึงผมชิมพวกของทานเล่นก่อนดีกว่านะ เริ่มไปทีละอย่างสลัดหนังไก่ทอดเดี๋ยวเราลองกินนี่ คลุกๆเป็นเหมือนเป็นซีอิ๊ว น่าจะมีความเปรี้ยวๆนะเดี๋ยวลองกินดู มีผักชีมีหอมแดง มีน้ำคลุก คือความเป็นหนังไก่กรอบๆมีความชุ่มๆของน้ำสลัดแล้วมีเปรี้ยวตัดมีผักชีแซมแล้วมีหอมแดงผมรู้สึกว่ามันเข้ากันดีอันนี้ชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นจานที่มันตัดเลี่ยนได้ดีทุกคนเวลาเรากินไปสักพักหนึ่งเราก็มากินอันนี้แซมมันจะแบบช่วยตัดเลี่ยนได้นะครับ ต่อไปเป็นเกี๊ยว เกี๊ยวในน้ำมันพริกเขาบอกว่ามีทั้งอันนี้เป็นผสมมีทั้งกุ้งและหมูอยู่ในจานเดียวแล้วเขาก็โรยเป็นเหมือนกระเทียมกับกากหมูมาด้วย อ่ะ ไปลุย ดีอ่ะคือแบบ ต้องบอกว่า อันนี้ผิดคาดนะหมายถึงว่า เราจินตนาการรสชาติมันไว้อย่างหนึ่งแต่พอเรากินเข้าไปอ่ะ เราได้รับรู้ ทุกอย่างที่มันอยู่ในคำคำนั้นน่ะคือเกี๊ยวอ่ะเนื้อดีเนื้อสดแล้วมันเด้งส่วนที่ผมประทับใจเลยคือแป้งเขาอ่ะเรารู้สึกว่ามันห่อหุ้มอยู่อ่ะมันมีความหนาประมาณนึงแต่มันไม่ได้หนาเกินไปแล้วมันก็มีความที่เราได้ เคี้ยวแป้งเกี๊ยวมันด้วยอ่ะ แล้วรสชาติก็คือกลมกล่อมนะไม่ได้โดดรสชาติคือกำลังเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดนึงแล้วมีความเป็นผักชีกับกระเทียมเจียวกากหมูอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อยต่อไปเป็นสลัดน้ำมันงานะเป็นสลัดน้ำมันงาที่ดูเหมือนจะทั่วไปนะเดี๋ยวลองดูว่ารสชาตินี่เป็นยังไงบ้างนะลองดู นี่ อร่อยอันนี้มีความเบสิกอยู่ ไม่รู้สึกว่าต่างอะไรกับที่อื่นมากแต่ที่ต่าง คือหอมงามากคือถ้าเกิดใครอยากได้จานผักที่เอามากินแกล้มกับข้าวจานนี้คือเหมาะ แบบว่าเนื้อทอดๆที่เอาไว้กินแกล้มสลัดหนังไก่ทอด ดีเหมือนกันนะครับดีทั้งคู่ถ้างั้นเดี๋ยวสุดท้ายเราจะไปต่อกันที่ข้าวหมกมาทุกคนข้าวหมกไก่ซูวี นี่ หอมเจียวนิดนึง อยู่ในบนข้าว นี่ แล้วก็น้ำจิ้ม นี่ทุกคนน้ำจิ้มข้าวหมก ราดไป อาจารย์นิดนึง ผสม กันอย่างนั้นเนี่ย เอาเครื่องมาด้วย นิดหน่อยมีแตงกวามีหอมแดงนี่ มานี่ ไป ลุย อร่อยอะทีเด็ดเขาเลยคือเนื้อไก่ทุกคนคือกรรมวิธีการในการทำของเขาซูวีเนี่ยมันทำให้ไก่เขามันพิเศษกว่าที่อื่นถ้าเกิดว่าใครเคยลองเจ้าอื่นยังไงก็บอกกันได้แต่ว่าเจ้านี้เป็นเจ้าแรกที่ผมเคยลองแล้วผมรู้สึกว่า ในทุกๆจาน เขาแบบ ตัวไก่เนี่ยมันคือพระเอกอะมันคือพระเอกของร้านนี้เลยเนี่ยอร่อยมากทุกคน มาลองกินส่วนต่อไปคอหมูเดี๋ยวเราลองดูว่า คอหมูเขาจะสู้ไก่ได้ไหมแต่ที่ชอบเลยเนี่ยคือให้กากหมูกระเทียมเจียวมาแบบเต็มมากนะทุกคนน่ากินมากเลยมา ลองกัน บะหมี่คอหมูย่าง คอหมูไม่ได้มันเยอะมากแล้วคือเนื้อก็คือเยอะมีมันแค่ขอบขอบ ทุกคนไอจานเนี้ยผมคาดหวังกับมันน้อยที่สุดแต่พอเราไม่ได้คาดหวังอะเราไม่ผิดหวังทุกคนเราไม่เคยกินส่วนผสมอย่างนี้คือความแบบรวมตัวกันของบะหมี่ คอหมูย่างและน้ำจิ้มข้าวมันไก่แล้วมีกระเทียมเจียวกากหมูถ้าใครมาลองมาสั่งกันดูแบบอร่อยแน่นอนคือหมูเขาก็แบบ คือมันไม่ได้แบบมันเยอะจนเกินไปผมรู้สึกว่าสัดส่วนของตัวเนื้อกับตัวมันมันพอดีแล้วรสชาติมันแบบไม่ได้เลี่ยนเกินไปนะครับเรา รีวิวเสร็จทุกจานแล้วถ้างั้นเดี๋ยว ผมขอไปกินข้าวอิ่มหนำสำราญกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังว่า เป็นยังไงบ้าง โอเคครับทุกคนกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับใส่สูทพาชิม EP 1 เราพามากินข้าวมันไก่นะ EP 2 ใครมีร้านอะไรแนะนำมาได้นะครับจริงๆแล้ว อยากจะพาไปกินหลายๆอย่างเลยทั้งอาหารฝรั่งอาหารอิตาเลียนอาหารจีนไทยได้หมดนะครับไม่เกี่ยงเลยนะครับก็ แล้วถ้าเกิดว่าผมมีร้านอะไรที่อยากแนะนำให้ทุกคนไปกินไปชิมไปลองเนี่ยเรารู้สึกว่ามันพิเศษรู้สึกว่ามันว้าวรู้สึกว่ามันแบบสุดยอดเดี๋ยวผมจะ พาไปกินเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากกินหุงนะครับเขามี2สาขานะตอนนี้มีที่นี่สาทรซอย8แล้วก็มีที่ The Common ทองหล่อนะครับลองไปกินกันได้นะครับ สำหรับตอนนี้อิ่มหนำสำราญครับ เดี๋ยวเจอกันตอนหน้าขอบคุณมากครับทุกคนฝากด้วยครับใส่สูทพาชิม EP ต่อไปจะไปร้านไหน เจอกันครับ อร่อยจนอยากเห็นหน้าเชฟ อร่อยมากเลยครับ ขอบคุณครับผม อร่อยมาก